ครับผมสวัสดีครับช่องไร่สวนอินทผลัมแสนล้านนะครับเมื่อนี้ผมจะมา วิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวใส่ผมใส่จอกหูหนูนะครับ ผมได้เตรียมมาต้นอินทผลัมไว้นะครับ ผมใส่ขี้งัวก่อนใส่ขี้งัวแล้วใส่ จอกหูหนูทับนะครับรดน้ำนะครับผม ทุกมื้อนะครับผมว่า ตัวนี้เป็นการกำจัด วัชพืชออกจากหนองเลิงเขานะครับบ้านดอนยะนางครับผม คันดีจังใดก็กดได้กดแชร์นะครับผม ก็ติดตามถ้าใครกดผมขอให้ร่ำรวยหมื่นล้านแสนล้านนะครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ